เข้าสู่ตอนที่ 5 แล้วครับ รถไฟลาวจีน วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบการดีไซน์ของสถานีและว่ามีแรงบันดาลใจมีวัสดุมีวิธีการยังไงของแนวความคิด สบายดี สวัสดีครับ รถไฟลาวจีนมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ตลอดทางเลยครับว่ามีแหล่งที่มายังไง มีวิธีการยังไง มีการออกแบบยังไง เอาวัฒนธรรม เอาภูมิศาสตร์ เอาบางอย่างสัญลักษณ์บางอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันยังไงนะ ถ้าเราได้เข้าไปมองลึกๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นถึงแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเต็มไปหมดเลยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสถานีนะครับ แต่ละสถานีเนี่ยเขาออกแบบกันเป็นยังไง และมีสิ่งที่พิเศษยังไง สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ แบ่งเป็นข้อๆซึ่งค่อนข้างที่จะ เกิดประโยชน์มากๆเลยครับ คลิปที่แล้วนะครับ 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่ 1 รถไฟลาวจีนเกิดมาได้ยังไง ตอนที่ 2 ต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ กู้เงินมาเท่าไหร่ แล้วก็ใครได้สัมปทาน แล้วก็สัมปทานมีกำหนดเป็นเวลากี่ปีนะฮะ และตอนที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการก่อสร้างละว่าแต่ละสถานีใช้ความเร็วเท่าไหร่ สร้างกันยังไง อุโมงค์เป็นยังไง สะพานมีกี่ที่นะฮะ และตอนที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละสถานีนะ มีท่องเที่ยวยังไงบ้าง และมีจุดน่าสนใจในแต่ละเมือง มีที่ไหนที่น่าท่องเที่ยวบ้าง และวันนี้ครับตอนที่ 5 เราจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบการดีไซน์ของสถานีนั้นๆเนี่ยมีจุดเด่นและมีเกิดประโยชน์สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง ซึ่งเราลองมาดูกันนะครับว่าลักษณะของรถไฟลาวจีนอันนี้นะครับเป็นลักษณะรถไฟขนาดหนักครับคือเป็น Heavy Rail Transit นะครับซึ่งแนวทางวิ่งเนี่ยเป็นลักษณะของแนวทางที่ผ่านเทือกเขาสูงเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นทางยกระดับประมาณ 175 กิโลเมตรนะครับได้สร้างสะพานถึง 167 ขัวครับแล้วก็ได้สร้างสะพานข้ามภูเหวเนี่ยถึง 154 ขัวนะขัวแปลว่าสะพานนะครับ แล้วก็ระยะรวมถึง 67 กิโลเมตร แล้วก็เป็นอุโมงค์ถึง 75 แห่งนะครับ ภาค detail อันนี้จะอยู่ในตอนที่ 3 นะครับ ลองเข้าไปดูกัน แล้วรถไฟลาวจีนนี้ถูกกำหนดให้มีความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย CR 200J เนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยนครหลวงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบาง แล้วก็กาสีเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบของสถานีรถไฟละ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดเด่นบ้างนะครับ สถานีแรกนะครับเป็นสถานีของนครหลวงเวียงจันทร์ครับ แน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเป็นสถานีที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุด และอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสปป.ลาว สถานีใหญ่เวียงจันทร์นะครับออกแบบผสมผสานลาวกับจีนครับ คือเป็นเฮือนไม้จันนะครับ เฮือนไม้จันเนี่ยเป็นบ้านทรงลาวเก่าครับ ที่สมัยก่อนนะคนลาวนิยมเอาไม้จันหอมเนี่ยมาทำเป็นบ้านกัน มันเป็นทรงบ้านโบราณนะครับ ใช้วิธีการอันนั้นเนี่ยเอามาสร้างแล้วทำเป็นโครงสร้างเป็นรูปแบบของเฮือนไม้จันนั่นเอง ลวดลายด้านหน้านะครับก็คือใช้ไม้แป้นนะครับวางซ้อนกันไปมาผสมกันแบบจีนโบราณครับแบบเชียงรุ้งผสมกับแนวทันสมัยใหม่ ที่ใช้เป็นลักษณะของไม้หรือกิ่งไม้เป็นไม้จันทร์นั่นเองนะฮะเราเห็นด้านหน้าเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก8ต้นนะครับแล้วก็เป็นกิ่งไม้ที่ทำเป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ใหญ่ นะตรงนั้นเนี่ยก็คือเวลาตอนรับแสงเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยกิ่งไม้นั้นก็จะพาดผ่านเข้าไปในตัวสถานีนะครับและด้านในก็จะทำให้เกิดเป็นลักษณะของมิติของเป็นลักษณะของป่าไม้นั่นเอง ซึ่งเป็นแนวความคิดที่ผมว่าต้องไปดูของจริงนะแล้วเราถึงจะเห็นว่า มันจะงดงามขนาดไหนนะฮะตอนนี้ก็พยายามจะจินตนาการตามนะว่าท่อนไม้ขนาดใหญ่นั้นเป็นกิ่งก้านนั้นนะเวลามันแสงแดดมาลงมาแล้วนะก็คงจะ น่าจะสวยไงอันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการเล่น lighting ครับใช้แสงและวัสดุเนี่ยเป็นผลกระทบให้เกิดจินตนาการ แล้วด้านในก็มีการตกแต่งนะครับทั้งเพดานนะครับด้านข้างทั้งโถงใหญ่เนี่ยก็จะมีลักษณะลวดลายวิจิตรการตาเหมือนกันนะครับผมเห็นทางด้านฝ้าทางด้านเพดานเนี่ยก็มีการลวดลายซึ่งเราเห็นแล้วก็สวยสะดุดตานะฮะและด้านในทั้งหมดของสถานีเนี่ยก็เป็นลักษณะของการติดแอร์ทั้งหลังเนาะมีบันไดเลื่อนมีลิฟต์นะฮะมีทางลาดชันสำหรับผู้พิการนะฮะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้คนเยี่ยมเยือนเดินทางเนี่ยก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นฮะทางด้านสปป.ลาวเนี่ยเขาคำนึงถึงผู้พิการเป็นอย่างมากทางลาดเอียงเองก็ดี ที่นั่งของบนรถไฟเองก็ดีเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้หมดนะครับแม้แต่ภาษาเบลนะฮะให้ผู้พิการทางด้านสายตาเนี่ยสัมผัสได้ในส่วนของที่นั่งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้รถเข็นขึ้นไปแล้วแทนที่กับที่นั่งนั้นได้เลยนะฮะคนที่พิการที่ใช้วีลแชร์ใช้ล้อเนี่ยก็สามารถเดินทางได้คนเดียวได้ครับเพราะมีความสะดวกที่ไม่ต้องยกขึ้นยกลงนะฮะเพราะว่าเขาสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ไปห้องน้ำก็ได้ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นความคำนึงละเอียดอ่อนของสถานีรถไฟของที่นครหลวงเวียงจันทร์แล้ววิธีการอย่างนี้ก็นำใช้กับทุกสถานีนะครับ สถานีต่อไปนะฮะเป็นสถานีหลวงพระบางครับแน่นอนสถานีหลวงพระบางเนี่ยจะมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างซึ่งเราเห็นแล้วเนี่ยเป็นหลวงพระบาง นั่นคือวัดเชียงทองนั่นเอง สถานีหลวงพระบางนะครับได้แรงบันดาลใจและการออกแบบเนี่ยมาจากวัดเชียงทองครับตามวัฒนธรรมล้านช้างนะฮะเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมโบราณจุดกำเนิดของหลวงพระบางนะครับแล้วก็ที่สถานีของหลวงพระบางนะครับมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าแบบทุกๆอย่างนะครับต้องผ่านองค์กรยูเนสโกทั้งหมดครับเป็นองค์กรมรดกโลกนะฮะที่เขาควบคุมและดูแลเพื่อให้มรดกโลกนะยังคงคุณค่าแล้วสืบทอดต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลานครับถ้าเกิดไม่มีการควบคุมดูแลนะครับเราอาจจะเห็นตึกรามบ้านช่องเนี่ยโผล่ขึ้นมานะฮะความเจริญมากมายเนี่ยผุดขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเขาอยากจะให้เก็บลักษณะนั้นไว้และมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวละอย่างเช่นที่ลาวเนี่ยก็จะมีอยู่3ที่นะครับคือ1ก็คือที่ปราสาทหินวัดภูนะครับตรงนั้นอยู่ที่แขวงจำปาสักครับ ก็จะเป็นอะไรซึ่งแบบ เห็นแล้วทำได้ยังไงหินเป็นแบบพันๆตันเป็นหลายๆแสนก้อนนะเรียงร้อยขึ้นมาเป็นปราสาทแล้วเป็นถึง3ชั้นนะอันนั้นผมไปแล้วมีความรู้สึกแบบ มนุษย์เรานี้ก็ช่างเก่งนะแล้วก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานเราดูนะฮะ อีกอันหนึ่งคือที่ทุ่งไหหินอยู่ตรงแขวงเชียงขวางนะครับอันนั้นผมก็ไปอากาศหนาวเย็นแล้วคนก็ช่างเนาะแกะสลัก หินใหญ่ๆหนักๆอันนั้นอ่ะเป็นไหใหญ่ๆโบราณนะครับแล้วก็มีเป็นร้อยๆไหละ เป็นวางเป็นจุดระยะเนี่ยกว้างเต็มไปหมดเลย แล้วที่หลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองเก่าเป็นลักษณะโบราณคดีประเพณีแล้วก็ผู้คนในนั้นเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะอย่างนั้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยเก็บเอาไว้นะครับ เราก็จะเห็นว่าที่หลวงพระบางเนี่ยจะไม่มีอะไรบางอย่างที่เคอะเขินโผล่ขึ้นมาเลยละแม้แต่ร้านสะดวกซื้ออะไรบางอย่างที่เป็นสีแจนๆนะฮะเมืองนี้เขาคุมโทนกันได้อย่างแบบอย่างดีมากเลยครับแม้แต่มิเตอร์โบราณที่ใช้อยู่นะครับเลขบ้านนะฮะแล้วก็ชั้นหน้าต่างยังเก็บไว้เหมือนเดิมเลยแต่เขาทนุบำรุงให้คล้ายๆกับเป็นเมืองศิลปะเลยล่ะและณตอนนี้ที่เมืองหลวงพระบางไม่มีสายไฟแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้ไปเลยนะเพราะว่าเขาปรับปรุงเรื่องสายไฟที่เมืองหลวงพระบางเนี่ยอยู่ในช่วงโควิดแล้วฮะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะด่านปิดเนี่ยก็จะมีสายฟงระยงระยางเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีแล้วอะน่าไปอย่างมากเลยแล้วก็ส่วนสถานีอื่นๆนะครับอย่างเช่นโพนโฮนวังเวียงนาหม้อเมืองไซเมืองงาบ่อเต็นนาเตยนะฮะก็จะออกแบบผสมผสานรูปแบบแบบทันสมัยเข้าไปกับผสมผสานกับวิธีการของลาวและก็จีนนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันครับแต่จะมีสถานีอันหนึ่งที่แปลกออกมาแล้วนั่นคือสถานีกาซีนั่นเอง ทำไมถึงได้แปลกออกมาก็เพราะว่าผมพูดไปในหลายๆตอนฮะว่าเน้นถึงเรื่องกาสีเป็นเมืองแบบธรรมชาติวิวทิวทัศน์คล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์สปป.ลาวอย่างนั้นเลยจริงๆได้พูดออกไปหลายๆตอนนะครับว่าภูเขารูปทรงแปลกๆทิวเขาแปลกๆมีทะเลหมอกมีทั้งเมฆคล้อยมีทั้งสวนเกษตรมีทั้งไร่สตรอเบอรี่มีอะไรบางอย่างซึ่งแบบ ค่อนข้างแปลกและแตกต่างนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกแบบตรงเมืองกาสีให้แปลกออกไป จากเพื่อนนะครับก็คือเขาใช้ทัศนียภาพของลักษณะของภูเขาอันสวยงามนะครับมีหลังคาทรงโค้งเหมือนรูปภูเขาครับเป็นลักษณะของเมืองกาสีนั่นเองเขาใช้วิธีการของภูมิประเทศนั้นๆนะครับเอามาออกแบบให้กลมกลืนกันอันนี้น่าสนใจนะค่อนข้างไม่เลวเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ผมไปกาสีก็เพียงแค่แวะผ่านนะครับก็ยังติดใจนะเรายังคิดเลยว่าถ้ามานอนสักคืน2คืนที่นี่ก็คงจะดีเนาะแต่ว่าณตอนนี้ถ้ามีรถไฟลาวจีนไปอยู่ที่กาสีแล้วเนี่ยง่ายมากๆเลยครับที่เราจะเข้าไปเที่ยวเราเข้าไปพักและค้างคืนและขึ้นรถไฟกลับบ้านใช้เวลาเพียงแค่ผมว่าชั่วโมงกว่าๆไม่ถึง2ชั่วโมง สิ้นปีนี้เราจัดทัวร์ไปเที่ยวกันครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับสถานีเนี่ยได้ออกแบบแล้วก็มีสถานีป้ายบอกถึง3ภาษานะครับก็จะมีภาษาลาวจีนและภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยนะครับ ทุกสถานีเนี่ยจะมีเครื่องปรับอากาศหมดนะครับมีห้องน้ำแยกผู้หญิงแยกผู้ชายและขณะเดียวกันก็มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการไว้ให้อีกด้วยครับ ชานชาลาจะเป็นชานสูงนะครับไว้สำหรับผู้พิการนะครับสามารถใช้วีลแชร์เนี่ยเคลื่อนตัวได้สบายไม่จำเป็นจะต้องยกขึ้นบันไดนะฮะก็จะมีทางขึ้นของรถไฟแล้วก็มีทางขึ้นของสถานีด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับ2สถานีนะครับก็เป็นสถานีที่มีราง2ฝั่งนะครับก็อย่างเช่นสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ โพนโฮงวังเวียงแล้วก็หลวงพระบางนะครับแล้วก็บ่อเต้นจะมีบันไดเลื่อนนะครับสำหรับเพื่อที่จะขึ้นไปอีกหนึ่งทางนะหรือว่าบางสถานีก็จะเป็นอุโมงค์ลอดใต้ดินครับเพื่อที่จะขึ้นไปอีกหนึ่งฝั่งนะฮะเพราะว่าสถานีตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานี2เลนนะฮะเป็นสถานีแบบสวนไปกลับนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ประมาณว่าเป็นบันไดเลื่อนแล้วก็เดินข้ามสะพานแล้วก็ลงมาหรือว่าเป็นอุโมงค์ลงไปแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับถ้าว่าใครมีพ่อมีแม่หรือมีผู้เฒ่าผู้แก่ในครอบครัวนะครับก็คนที่ใช้วีลแชร์หรือว่ารถเข็นนะครับก็มีลิฟต์เลยนะครับไว้สำหรับผู้พิการโดยเฉพาะนะครับแล้วก็สามารถเดินทางได้เองโดยที่ระบบได้รองรับเอาไว้แล้วนะครับอย่างที่บอกมาครับมีทั้งห้องน้ำมีทั้งในตัวโบกี้รถไฟเองที่ก็เตรียมไว้สำหรับผู้พิการด้วยนะฮะและนี่แหละครับทั้งหมดนี้มันคือความละเอียดอ่อนละของการออกแบบของการดีไซน์ของการคำนึงถึงภูมิประเทศและวัฒนธรรมดั้งเดิมที่นำมาใช้ละ เราก็จะเห็นว่ารถไฟลาวจีนมีผสมผสานของระหว่างลาวและจีนเนี่ยผสมเข้าไปอยู่ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงไม่ขาดความสะดวกสบายนะครับที่สถานีนั้นเนี่ยได้เตรียมพร้อมและรองรับเอาไว้แล้วนะฮะ ก็ เราได้ศึกษาเราได้เห็นข้อมูลณตอนที่ 5 นี้แล้วเนี่ยยิ่งศึกษาได้เรียนรู้แล้วเนี่ยยิ่งอยากไปเลยนะฮะในแต่ละที่ในแต่ละเมืองเนี่ยก็มีความน่าสนใจในแต่ละแบบแตกต่างกันนะฮะก็คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องราวหรือมีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ วันที่2 ธันวาถ้าเปิดประเทศเราไปเที่ยวกันนะ
ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชัดชา ไทยลาว together.